กระดูกเนี่ยโรคที่เป็นความเสื่อมตามวัยอย่างโรคกระดูกพุนหรือโรคอโอรองกระดูกกระเทาเส้นประสาทอันนี้น่าจะคุ้นหูนกันอยู่แล้วะนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยโรคกระดูกนี่มีได้ตั้งแต่แบบเป็นเด็กๆเลยคือเหมือนว่าถ้าในกรณีที่เด็กขาดสารอาหารหรือได้รบับวิตามินดีไม่เพียงพอก็อาจจะมีปัญหาว่ากระดูกเนี่ยไม่ได้เติบโตยืดอย่างที่อย่างที่มันควรจะเป็นแล้วหลังจากนั้นต่อมาเนี่ยค่ะพูดถึงโรคออฟฟิศซินโดรมหลายๆคนก็น่าจะคุ้นหูกันดีอันนี้จริงๆแล้วส่วนใหญ่จะเป็น เกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อะค,ะ <ใน S 1> ค่ะในการที่เรานั่งท่าเดิมน,น,นานๆต่อการหลายๆวันหลายๆชั่วโมงมันก็จะทําให้กล้ามเนื้อเนี่ยเกิดอาการเกรง็ง <aesthet flakes S 2> ไม่ได้มีการเปลี่ยนอริยาบท <ouri> ก็อย่างที่เรารู้นะครับว่าใน,ใน,ใ,นในส่วนของแคลเซียมที่เรามีอยู่เนี่ยเราเราต้อง,ต,องต้องหาฟอรแเลเซยมที่เหมาะสมะขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะเราต้องมีการเติมส,สารที่ทําหน้าที่คล้ายๆเอสโตรเจนซึ่งสารตกัดจักรทูเหลืองนะครับไอตัวนี้ก็สามารถช่วยได้มันสามารถมาเติมลงไปแล้วทําให้เนี่ยหรืออย่างที่ผมเรียนเียต้นแล้วนะครับว่า ขนาดเดียวกันถ้าเกิดเรามีการเติมเสริมคอลลาเจนเข้าไปด้วยก็ยิ่งดีตอนหลังนี้เราเราจึงมานิยมเชื่อเรื่อว่าออเป็นคอลลาเจนที่มีการสังเคราะห์ขึ้นมาแล้วไอ้ UC2 ตัวนี้ตัวตัวมันเนี่ยก็จะเป็นตัวเล็กๆแล้วก็แล้วก็การการการที่เราจะแยกประมาณโดยแยกด้วยอุณหภูมิที่ต่ำตัวโปรตีนก็ไม่ถูกทำลายเอาตัวนี้เข้ามาใช้แล้วตัวนี้เราไม่ต้องกินต้องกินเยอะถึงขนาด7 0 0 0 0หรือหมื่นมิลลิกรัมต่อวันนี่มันก็สูงไปเรากินแค่ประมาณน้อยมันก็สามารถได้ผล